เพื่อนๆค่ะ ซื้อมาครั้งแรกเพื่อนๆอย่างหงุดหงิดใจนะคะ ว่ามันทำไมโอ๊ยมันเสียงมันไม่แรงมันไม่แบบกระมึงขึงขังเลยค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงที่จะต้องดูแลสวนนะนะควรมีไอ้เครื่องนี้ค่ะ มาแบ่งเบาภาระ พอตัดเสร็จมันก็น่าเดินค่ะ ถ้าจะถามยี่ห้อ มันจริงมันมาจากจีน มันเขาบอกเยอรมนีแต่นางไม่ใช่ละค่ะ ภาษาจีนหลาเลยค่ะ ล็อกคัต อ๋อ ล็อกคัตค่ะ เพื่อนๆค่ะ ชื่อว่าล็อกคัตค่ะ ใช้งานได้นะว่าน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ถ้าใครเคยใช้เครื่องใหญ่มาก็อาจจะไม่ไม่ถูกใจนะคะ ต้องทำใจเป็นวันๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้แรงมากค่ะ เขาก็ไปเนืองๆนะคะ อ่า หญ้า หญ้าหนาๆแบบนี้ เราก็จะต้อง รู้วิธีตัดเขาค่ะ จะทำครั้งเดียวให้ให้เขาเรียบไปเลยเป็นไปไม่ได้ค่ะ ก็ต้องแยบแยบก่อนค่ะ ครั้งที่สองมันจะตัดง่ายขึ้นค่ะ ครั้งที่สามเราก็จะ แบบเหมือนหญ้าญี่ปุ่นเลยค่ะ เดี๋ยวจะลงมือตัดหญ้ายากๆให้ดูนะคะ เพื่อนๆอาจจะรำคาญนิดนึง เพราะดูแล้วมันจะเบาๆ เหมือนมันไม่ขาด มันไม่ มันไม่เชิงว่ามันจะขาดซะทีเดียวนะคะ หญ้าเนี่ย มันอาจจะช้ำๆและหักไปค่ะ แล้วรอบที่สองแล้วเราค่อยมาตัดใหม่ เนื่องจากนางอายุเยอะนะคะ แล้วเป็นผู้หญิงอะนะ ถ้าใช้เวลานิดนึงนะคะ มันก็จะ มันก็จะเหนื่อยค่ะ นางก็เลยใช้ทำ อ่า ทำสายสะพาย สายสะพายทำเองค่ะ มันก็เลยดูรกรุงรังนิดนึง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนางจะเริ่มตัดแล้วนะคะ เออ ลืมไปนะคะ สิ่งที่ควรทำ เราก็ควรใส่แว่นตา อุ้ย ดูเห็นไหมคะ เศษหญ้าเข้าไปในแว่นแล้ว เพราะว่า นางก็เคยค่ะ ตัดไปแล้วก็ ไม้มันก็กระเด็นเข้าตาดีค่ะ เราหลับตาทันนะคะ มัน มันปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ควรใส่แว่นนะคะ เพื่อนๆ ถ้าโดนหินแล้วมาโดนลูกตาเรานะมันไม่คุ้มเลยค่ะ เพราะนางเคยเห็นคนที่ไปดูเขาตัดหญ้านะคะ แล้ว นั่งดูเฉยๆอะค่ะ กลับกลายเป็นว่าหินมากระเด็นเข้าลูกตา ตาเขาก็เสียไปข้างหนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะ เราเริ่มทำงานกันเลยค่ะ
กับ แล้ว ไหล ใน อากาศ ตลอดเวลา รักฉัน ชอบฉัน เป็นคนที่ดูคลิปทุกอย่าง จะหลงไหลฉัน ชอบฉัน ชอบ ดูแล้วดูอีก ฟังแล้วฟังอีก ชอบทุกอย่างที่ในคลิปนี้ หลงไหล เคลิบเคลิ้ม อยากดูแล้วอยากดูอีก ติดตามแชร์ และสนับสนุน อยากสมัครช่อง ดูแล้วมีความสุข ดูแล้วร่างกายเบาสบาย สมองเบาสบาย อยากฟังตลอดไป อยากดูตลอดไป รักช่องนี้สนับสนุนให้ ตลอดไป มีความสุข มีความรัก แบบไม่มีเงื่อนไข อยากดู ตลอดไป หลงไหลตลอดไป รักตลอดไป สบาย ช่อง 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 ช่องหรือดูคลิป
ถ้าเราตัดได้สักพักนะคะ
ในช่อง
คิดว่าแบตเตอรี่น่าจะใช้ไปครึ่งทางแล้วค่ะ ก็จะเห็นว่า เราก็จะตัด ตัดไว้ครึ่งนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เขาขึ้นใหม่เราก็มาตัดรอบสอง รอบสองก็จะง่ายขึ้นค่ะ ทีนี้อันนี้พอแบตเอ่อแบตเตอรี่ใหม่เราชาร์จมาใหม่ แล้วก็มันก็จะแรงนะคะนางก็จะมาตัดหญ้าที่มัน ที่มันแข็งนะคะที่มันรกที่มันแข็งและยาวเนี่ยเนาะเหนียวด้วย ทีนี้เหลือเหลือแบตเตอรี่ครึ่งนึงเนี่ยค่ะนางก็จะไป ซ้ำ ไอ้ตัวที่ตัดไว้แล้วคือเป็นหญ้าที่ตัดง่ายละเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ข้อดีของของเครื่องนี้ก็คือถ้าถ้าไปพันหญ้านะคะ ไปพันเชือกไปพันอะไรก็ได้ที่เป็นของเหนียวนะคะ ที่เขาตัดไม่ได้เดี๋ยวแล้วก็ไปพันพันใบพัดเนี่ยค่ะพันใบมีดเนี่ยเขาจะหยุดทำงานทันทีค่ะ ก็หยุดเลยค่ะ ก็ก็ดีค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเครื่องมันจะได้ไม่ทำงานแรงนะมันก็จะไม่ต่อสู้กับ กับหญ้าที่เหนียวค่ะเขาจะหยุดทำงานทันทีเลยค่ะ ถ้าเขาไปถูกอะไรนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปตัด ที่ที่มันเรียบกว่านี้ค่ะ เอามุมนี้แล้วกันนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็ตัดมา เนี่ยค่ะ ก็ตัดมาเกลี้ยงแล้วค่ะ ก็ เดี๋ยวจัดมุมให้ดีก่อน
มุมนี้เป็นทางเดินนะคะ ระหว่าง บ้านนางกับลูกบ้านลูกเนาะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นฝีมือของเครื่องนี้ค่ะ เมื่อก่อนจะรกมากค่ะหญ้าจะแค่นี้เลยค่ะ เวลาเดินนี่ลำบากมากเลยค่ะ ตอนนี้สบายแล้วค่ะ ก็ต้องขยันหน้าฝนก็ต้องขยันตัดเขาหน่อยนะคะ เพราะวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะเขาก็จะออกมาประมาณห้าเซนถึงสิบเซนเลยค่ะเพื่อนๆ หน้าฝนเนี่ยหญ้าจะขึ้นเร็วมากนะคะ ลงมือตัดของง่ายๆกันเลยค่ะ เหมือนว่าแบตมันจะยังเหลือเยอะนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนางจะ เดี๋ยวนางก็จะเล็มในสวนไปด้วยเลยค่ะ
ชอบซื้อ
เหมือนว่าแบตใกล้จะหมดแล้วค่ะเดี๋ยวนางจะเล็มให้หมดเลยค่ะ
ชอบ ดูแล้วดูอีก ดูแล้วดูอีก ชอบ ชอบ ดู ดู สมัครช่อง
โอ้โห ไปเจอไอ้นี่ค่ะเพื่อนๆ เราต้องระวังนะคะ ถ้าเราจะเอาอะไรออกจากใบอะค่ะ ไปเจอลวดค่ะลวด เราต้องเช็คดีๆว่าเราปลดล็อกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ดูสิคะ พอล็อกปุ๊บเขาจะหยุดเลยค่ะ เครื่องจะหยุดทำงานเลยค่ะ
อืม
นางจะมีลวด <laughs> ตลอดเลยนะคะในสวน เพราะว่าบางทีทำค้างทำอะไรมันจะตกอยู่นะคะ
มีความ
อันตรายนะคะเนี่ย
แบบไม่มีเงื่อนไข
โชคดีที่เขาระบบล็อกเขาดีนะคะ เขาหยุดทำงานทันทีเลยค่ะ
เห็นแล้ว
ถ้ายังฝืนทำงานต่อไปเครื่องไหม้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นลวด มุมมุมนี้ มุมนี้ มุมนี้ มุมนี้
ตา
มุมถนน
และแช่ไว้
มุมขนุนนะ
ตา
เนี่ยค่ะ ก็ตัดประมาณครั้งที่สามแล้วนะคะ ตรงเนี้ย
ร่างกาย
ตรงเนี้ยเมื่อก่อนหญ้ารกมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้
ไป
หญ้าจะรกมากๆเลยเพื่อนๆ พอมา
ก็มี
ได้เครื่องนี้นะก็มีความรู้สึกว่า <laughs> เฮ้ย สวรรค์โปรด
ความใจ ที่ฉุกคิด ด้วย ไม่ใช่
หมดแล้วค่ะ แบตหมดแล้วค่ะ หมดเธอก็จะนิ่งสนิทเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆค่ะ ซื้อมาครั้งแรกเพื่อนๆอย่างหงุดหงิดใจนะคะ ว่ามันทำไมโอ๊ยมันเสียงมันไม่แรงมันไม่แบบกระมึงขึงขังเลยค่ะ แต่ว่ามันมันช่วยได้เยอะค่ะ แล้วมันช่วย ถ้าเป็นผู้หญิงที่จะต้องดูแลสวนนะนะคะ ไม่มีผู้ชายเนี่ย เราจะเราควรมีค่ะ เราควรมีไอ้เครื่องนี้ค่ะ มาแบ่งเบาภาระ ของเราค่ะ เขาจะช่วยได้เยอะถึงเขาจะไม่ได้ทำงานแบบขึงขังเหมือนแบบ <laughs> ซูเปอร์แมน แต่เขาช่วยได้มากค่ะ มันทำให้สุขภาพจิตเราดีขึ้น เพราะว่าเรารู้ว่าตรงไหนรกเดี๋ยวฉันจัดการได้ เมื่อก่อนนี้ตรงไหนรกก็ได้แต่มองนะคะ ว่าทำ ทำไมนะมันมัน จะทำยังไงดีคือแรงเราไม่ถึง แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวฉันจะตัดให้สักสองสามทีนะ เดี๋ยวเธอก็จะเป็นสนามหญ้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็พอตัดเสร็จมันก็น่าเดินค่ะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย เนี่ยค่ะ ถ้าจะถามยี่ห้อ มันจริงมันมาจากจีน มันเขาบอกเยอรมนีแต่นางไม่ใช่ละค่ะ ภาษาจีนหลาเลยค่ะ ล็อก คัต อ๋อ ล็อกคัตค่ะ เพื่อนๆค่ะ ชื่อว่าล็อกคัตค่ะ พันสามสั่งจาก Lazada ค่ะ เพื่อนๆค่ะ อย่างหงุดหงิดใจกับหญ้ายาวๆเลยนะคะ ถ้าเราเป็นผู้หญิงที่จะต้องดูแลหรือคุณผู้ชายเนี่ย คุณคนที่อายุมากด้วย มันช่วยได้เยอะค่ะ มันทำมันคลายทำให้เราคลายความหงุดหงิดไปได้เยอะเลยค่ะ กับอีเครื่องตัวนี้ค่ะ เพื่อนๆสั่งมาเลย พันกว่าบาทก็หรูแล้วค่ะ นางใช้มาประมาณเดือนกว่า หวังว่าเขาจะอยู่ได้สักระยะนะคะ หวังว่าเขาจะอยู่ยาวๆลึกๆนั่นนะคะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าเราสินเสมอกันก็กดติดตามนางเลยนะคะ สิ่งไหนออกดอกไหนบานนางก็จะพาเพื่อนๆไปดูสิ่งนั้นเลยค่ะ รักเพื่อนๆค่ะ